สิ่งที่เราพบเราเจอบ่อยๆเจอทางพระสงฆ์เถระ มัชฌิมะพระใหม่ เจอแม่ชีเจอเณรเจอญาติโยม ที่นุ่งขาวห่มขาว ต่างๆที่มาภาวนาปฏิบัติ ก็คือเจอ ความทุกข์ในการนั่งนิ่งๆการนั่งเฉยๆ ก็คือพระบ้างโยมบ้าง พอนั่งเงียบเงียบนิ่งๆแล้วมันเป็นทุกข์อะปวดเมื่อย หรือไม่ปวดเมื่อยแต่ก็กระสับกระส่ายกระวนกระวายในใจ อันเป็นเหตุให้ไม่ชอบนั่งภาวนา ไม่ชอบความเงียบ ทำอะไรเพลินๆไปตลอดไปทั้งวันทำทั้งวันได้ ให้นั่งนิ่งๆเงียบๆทำไม่ได้ ทุกหลายอย่างเหมือนตกนรกบางท่านจะเหมือนตกนรก บางคนบอกว่า อยู่เฉยๆไม่ค่อยทุกข์อะไร พอมานั่งภาวนาเพิ่มโอ้ยไม่รู้ว่า เจ้ากรรมนายเวรอะไรไม่ว่านรกคุ้มไหนมันมา มันมีศัตรูคู่เวรอะไรมาเบียดเบียนไม่ให้สงบไม่ให้สุข นี่คือสิ่งที่พระสงฆ์ ไม่ศรัทธาไม่พอใจในการนั่งเงียบ ญาติโยมไม่พอใจไม่ศรัทธาในการนั่งนิ่งๆนาน ก็เพราะว่านั่งแล้วทุกข์ทุกข์แล้วก็ไม่อยากเจอทุกข์ลุกแล้วสบายใจ ทำอย่างอื่นสบายใจมานั่งเงียบๆนิ่งๆเนี่ยเป็นทุกข์ นะก็เลยทุกคนนะไม่อยากมีความทุกข์ก็เลยไม่อยากนั่ง อย่าว่าแต่โยมชาวบ้านแม่ชีก็เป็นชีพราหมณ์ก็เป็นอย่าว่าแต่แม่ชีพระเถระ10 พรรษาขึ้นพระมัชฌิมะ5 พรรษาขึ้นพระไม่ถึง5 พรรษา พอนั่งนิ่งๆเงียบๆมันทุกข์ปุ๊บเขาเบื่อเลยไม่ไหวเลย นี่แหละคือ สิ่งที่ขวางใจเรา ส่วนความทุกข์นั้นไม่ได้เป็นอะไรมากมาย คือมันไม่ตายพูดง่ายๆมันไม่ได้ทุกข์อะไรจนเหลือทน คือยังทนได้ ถ้าทุกข์ทนไม่ได้นี่คือมันจะร้องโอ้ยดังสนั่นหวั่นไหวเนี่ยทุกข์แต่ก็เงียบนั่นคือยังพอทนได้ พอเราไม่อยากเจอทุกข์เราก็เลยไม่ได้เจอธรรมะไม่ได้เจอ ความสงบของจิตไม่เจอความรู้แจ่มแจ้งของจิตไม่เจอความปิติปราโมทย์ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าก่อนจะสงบมันจะวุ่นวาย จึงต้องอดทน ข่มจิตเพื่อให้กิเลส หยาบๆมันจางคลายไป พระอาจารย์สุเมโธเป็นเณร บวชปั๊บเข้าห้องปฏิบัติ1 ปี 2 เดือนแรกตกนรกหลายครั้งท่านบอกคือโกรธน่ากลัวมากท่านบอกความโกรธ ทั้งๆที่อยู่ในห้องคนเดียวนะโกรธคนนั้นคนนี้คนโน้นไปทั่วเลย มาใคร่ครวญเอ๊ะ โกรธใคร ทำไมต้องโกรธ พระที่นี่ก็สนับสนุนการปฏิบัติของเราให้เราได้อยู่ในกุฏิส่วนตัว โยมก็มาส่งจังหันทุกวัน ทำไมเราต้องโกรธ เราพูดภาษาไทยไม่ได้ธรรมเนียมประเพณีก็ไม่เหมือนเราอาหารก็ไม่เหมือนอาหารฝรั่ง ก็จริงแต่แต่ละคนเขาก็สนับสนุนเราไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเราเลยแล้วเราจะไปโกรธอะไร ความโกรธเกิดจากจิตภายในไม่ใช่กับคนข้างนอก ท่านก็เลยดูอริยสัจสี่ ความอยากดูความ ทุกข์เกิดจากอยาก อดทนข่มใจวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า3 เดือน จาก2 เดือนเนี่ยเดือนที่2เนี่ยเหมือนลงนรกหลายรอบโกรธหลายครั้ง น่ากลัวมากท่านบอกความโกรธน่ากลัวมาก พอถึงเดือนที่3หายไปเลย อารมณ์โกรธขี้โกรธตามใจตัวเองคิดไปเรื่อยเปื่อยคนนั้นคนนี้สงบ มีความสุขมากคิดว่าตัวเองบรรลุธรรม คือไม่รู้ว่านี่คืออารมณ์สมาธิที่เราอดทนถึงที่แล้วมันจะมีผลแบบนี้ นะห้องส้วมที่ไม่ค่อยเรียบร้อยห้องส้วมแบบเก่าๆก็ดูสวยงามไปหมดก็เลยรู้ว่าจิตดีข้างในจึงมองข้างนอกดีไปด้วย นี่คือพระอาจารย์สุเมธาจารย์พระสุเมโธที่ท่านเป็นสมณเณร อายุ32 ปี นี่คือท่านเจอเองคือก่อนจะสุขสงบปรากฏว่ามันโกรธ มันเกลียดมันอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายวุ่นไปหมดเลย นี่แหละที่พวกเรากลัวกัน กลัวความเร่าร้อนกลัวความกระสับกระส่ายกลัวความกระวนกระวายกลัวความทุกข์กายทุกข์ใจกลัวเหน็บกลัวชากลัวแต่เรื่องทุกข์อะ แต่ลุกไปแล้วมันสบายขึ้นแต่ทุกข์มัน กิเลสมันยังอยู่ถึงสบายกายแต่ใจมันยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะมันตามเผาเราไปตลอด งั้นถ้าเราอดทนต่อความทุกข์เหล่านี้ได้ จิตละเอียดขึ้นสงบขึ้นสุขขึ้นสบายใจเย็นใจขึ้นเยอะเลย เรียกว่าตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขในบั้นปลาย ตอนต้นชอบสุขสบายมักร้ายเมื่อปลายมืออดเปรี้ยวจะได้กินหวาน ตอนต้นทรทมขมขื่นจะได้สุขสดชื่นในบั้นปลาย ตอนต้นชอบสุขสบายชีวิตมักร้ายเมื่อปลายมือ เรานั่งเป็นหมู่อาศัยหมู่คณะเป็นกำลังให้เรานั่งได้ถ้านั่งคนเดียวนั่งได้นานๆนั่นแหละคือจิตมีกำลังแล้วจึงนั่งคนเดียวได้ ส่วนใหญ่นั่งกับครูบาอาจารย์พานั่งอยากลุกเต็มทีไม่ได้ลุก เพราะกลัวทุกข์ อยากลุกเพื่อมันหายทุกข์เกรงครูบาอาจารย์เลยนั่ง พอนั่งคนเดียวนี่5 นาทีก็ไม่เอา ให้รู้เลยว่าเราห่างความสงบสุขของจิตมาก ถ้าอยู่คนเดียวนั่งได้ ยาวนานกว่าหมู่ครูบาอาจารย์พานั่งนั่นแสดงว่าจิตเรามีกำลังมากบังคับตัวเองได้ นำพาตัวเองได้นั่นแหละคือการมาปฏิบัติของเราเริ่มได้ผลแล้ว เพราะบังคับตัวเองได้